นี่มันเปิดบ่ได้ มันเสียงเข้า โอ้ย สวัสดียามมื้อคืนพี่น้อง สวัสดี วันที่ 23 เนาะ วันที่ 23 วันพฤหัส พฤษภาคม 2567 พี่น้องครับ มื้อนี้สองตายายมาเฝ้าน้ำสวนพี่น้อง ฝนตกหนัก ตกแฮง น้ำท่วมสวนมาทีนี้
น้ำท่วมบักพร้าว
น้ำท่วมสวนบักพร้าว อ้าย ดี คิดจั่งใดอยากมาสวน ออกมาพันเห็นน้ำท่วมแมบๆ อยู่ จังหวะดี ทางคลองใหญ่เขาเจ้าปล่อยน้ำพอดีพี่น้อง มันก็ออกแน่แล้วล่ะ แต่ก็อยากให้มันออกอีก เพราะน้ำมันยังบ่ทันหนุนกลับอยู่เนาะ ก็เลยสองตายายพากันนั่งเฝ้าน้ำอยู่นี่ล่ะ หิวข้าวก็เลยออกไปกินข้าวเซเว่นพี่น้อง ไปซื้อขนมมากิน นั่งเล่นจักชั่วโมงจักหน่อย เพราะน้ำออกหลายแน่ ถ้าฝนตกมาก็สิท่วมอีก นี่แหละพี่น้อง ชีวิตชาวสวน <laughs> หิวข้าวพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่มแล้วบ่ แต่ว่ามันไม่อยู่ มัน 2 ทุ่มแล้ว
นู่นมีแต่หัวค่ำ บรรยากาศแบบเงียบสงัดดีพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงแมงเสียงหยัง แต่มันนอนคือสิหลับดีว่ะ อากาศมันบ่มีมลพิษ
บ่เผ็ด
พี่กินหยัง
กินปลาหมึก
อ๋อ ซื้อปลาหมึกอัน
ปลาหมึกทรงเครื่อง
เฮ็ดเถียงนาไว้ก็ว่าสิมานอนก็บ่ได้มานอนจักเทื่อพี่น้อง ว่านั่นข้างนี้เยอะเลย หม่องหาหม่องนอนก็มีเด้อ ไฟฟ้าก็ยังมี น้ำพร้อม แต่บ่มีเวลามานอน มื้อนี้ก็เลย พี่น้อง เดี๋ยวผมสิแพนให้เบิ่ง เห็นบ่ มันไกลมันมืด พี่น้อง น้ำลดลง น้ำลงเกือบศอกแล้ว อยู่อีกจักหน่อยก็สิลงหลายกว่านี้เนาะ คิดว่าประมาณสัก 3 ทุ่มแล้วพี่น้องสิกลับ กลับเร็วก็รถติด กลับช้าก็แล่นคราวเดียว ครึ่งชั่วโมงก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง จากสวน เดี๋ยวพายายนั่งกินขนม ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เม็ดบักแตงกัน
ซื้อเม็ดบัก เม็ด เขาเอิ้นเม็ดกะจีติ มาแกะเล่นพี่น้อง ข้ามขาเวลา บรรยากาศดีเนาะ ขึ้นฮอดท่งฮอดท่าพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่น้อ เสียงจิ้งหรีด เสียงก็ เอ้ย เสียงเขียด เสียงแมง
เสียงเขียดหน่อย ไอ้ว่าบ่มี
มันก็มีส่ำมัน มันคือหัวค่ำ หัวค่ำยุงหลาย
ปลาบ่อน ฟังปลาบ่อน
มืดเนาะ มืดแฮง ดีว่ามีไฟ
มีเสาไฟ มันมีเสาไฟ
บักพร้าวก็กำลังแก่พี่น้อง กำลังแก่
ว้า
มันสิได้มานอนเป่านะ ถ้าแม่นบ่มาเห็นมื้อนี้เนาะ ปล่อยถิ่มไว้บักน้ำคือสิหล่นแปะๆ อยู่ว่ะ
อ้าว
บักพร้าวสิหล่น โอ้ มันสิล้มแล้ววันนี้ เพราะว่าดินแถวนี้มันเป็นดินเหนียวไหมพี่น้อง ดินตม ดินทามไหม เวลามันถืกน้ำแล้วมันบ่แข็ง บ่แก่นคือดินทรายบ้านเฮาเด้ มันสิล่ม ล่มแล้วหลวมมาที่นี่ บักพร้าวมันก็ ลมมาก็เอ็นโลดแล้ว ดินมัน ดินหลวมเนาะ ฮากมันอยู่ต่ำสูงๆ เนี่ย บักพร้าวบ่ลงเลิก ของฮากแก้วเนาะ เจอจังหวะมันดีพอดี
หามาว่า
โชคดีนะว่า เขาเจ้าปล่อยน้ำออกพอดี เขาเจ้าปล่อยน้ำออกทาง เขาเอิ้นแม่น้ำท่าจีนพี่น้อง น้ำคลองใหญ่มันลดฮอดดินเลย มาฮอดพอดี 4 โมง ประมาณ 4 โมงครึ่งมาฮอดก็ฮอดท่อเลยบัดนี้ ไหลวืนๆ โอ้ ไคโชคดี เกือบบ่มา ปกติก็บ่ได้มาดอก ยามมื้อกี้ก็ได้ มื้อนี้มีหยังดลใจบุ เฮ็ดงานไปคิดไปคิดมา เอ๊ะ ไปสวนกันนะ เพราะว่า จังหวะดีดี
ธรรมชาติ
เนาะ บ่ได้มา ก็บ่ได้เฮ็ดสวนเด้อ ยูทูบ
ไป
ฝนรินปอแปะแปะ
อย่างตัวดึกๆเนี่ย
พายุเข้าพี่น้อง มันขึ้นยุ่งเทพกับตกเบิดขึ้น ปลาบ่อนไหม ใส่เบ็ดไปขี้เนาะ มันขึ้นหายามเบ็ดนะ
อ้วนมันจะกินบ่
คือกันเนาะ
มันกินเลย แต่ขนาดนั้นมื้อยังบ่กินอยู่
ปลากินเบ็ดกลางคืนนะเฮ้ย ยังไม่มันห่อนหลบ แดด
ต้องหลาย
ร่วงเกือบศอกนะ
นั่นนะสิว่าซั่นตะเวนนี่
ยอดบางแรง สวมแมบๆไหมพี่น้อง สวมเงาบักพร้าวแมบๆเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังไคแน่เขาเปิดตั้งแต่ 4:30 เนาะจักโมงอะ1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง ท่อมีท่อเดียวพี่น้องพื้นที่มันกว้างนำ ท่อ8 นิ้วท่อเดียวเองเพื่อมันสิออกเบิดเนาะ เพื่อมันสิไหลมาจากสวนรอบสวน นอกปองเดียวมันก็สะอาดนะ กรอบดีป่ะ มะม่วงหิมพานต์ ว่าพี่น้องมาก แม่ค้าโทรมา <laughs> เดี๋ยวผมโทรกลับเฮียเด้อ บันทึกบรรยากาศ เก็บไว้ถ้าเบิ่งกัน ช่วงเวลาพิเศษพิเศษ ชีวิตแบบนี้ก็ สบายใจดีพี่น้อง อยู่หัวอยู่สวน ฟังเสียงปลาบ่อนฟังเสียง แมงเสียงหยัง พี่น้องเห็นได้ยินปะ นี่
เสียงอัน แม่
พวกจิ้งหรีดพวกไอ้พวกอัน
หอยมันหอยแมบแมบแมบ
ใช่อะ หิ่งห้อยหลายแถวนี้
เอาละดิ
แถวนี้มันใกล้
ตกแห้วเลย ก็ห่ม
ว้าย นี่เห็นบ่หันเฮาบ่อยู่นี่มันสิ หันเฮาบ่ปล่อยน้ำออกนี่ติ ตกมาเพิ่มเพิ่มท่วมคือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะมันเป็นสวนแบบสวนบ่ค่อยสูงเท่าไหร่ สวนมันต่ำ นั่น ฝนมาแล้วบัดนี้ ตายกู
อืม
มันหยัง น้ำมันออกอยู่ไม่เกี่ยว
มันตกกลางคืนนะ
บรรยากาศน่านอนพี่น้อง ถ้าแม่น เอ้ย ผ้าห่มก็มีบ่
มันเมียบ้านแล้วมันซัก
นี่ผ้าห่มนอนนี่แหละพี่น้อง อาบน้ำได้ผมเช้าจะไปเฮ็ดงาน แต่งหน้าหน่อย บรรยากาศไหม ฝนตก มันดิ้นนอนฟังเสียงฝนนี่โอ้ย ยามมื้อเช้า ออกไถหุดนา
เห็นคุณบอกผมก็ว่า
อิหยัง
ยุงเลยเหรอ แล้วเละ
มันบ่กัดข่อย
แล้วเละ กินใหญ่แล้วไปว่า
ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง บรรยากาศดีดี ฝนตกรินป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ สองตายาย ทางขอน้ำ ลงหลายนะ
ฮะ
ลงหลายอยู่นะ ตอนน้ำมามัน ขึ้นเป็นศอกก็ได้เกือบท่วมเหง้าบักพร้าวหมดเนี่ย มันไคอยู่ คันบ่มานี่ โอ้ย แย่เลย
กันได้
มันยังออกอยู่นี่ แต่มันบ่ คันแหบางหันจอดนี่แสดงว่าบ่ออกแล้ว เพราะตอนนี้น้ำมันไหลออก ไหลมันละน้ำจากสามันดันออก มันก็เลยเฮ็ดให้แหบางหันมันบ่เกาะ บ่ยึดกันนะ เพราะน้ำมันพุ่งออก เนี่ยพี่น้อง นั่งฟังเสียงฝนรินแล้วก็นั่งกินขนม
ชีวิตชาวสวน
กินขนมเปลี่ยนไป หิวไหม พอย่ำกินไหม อยู่บ้านก็ กินจ้ำหนอนี่ก็ได้ 2 ทุ่ม 20 นาที
มาบ้าน3 ทุ่มกว่ามั้ย
รถบ่ติดอะ ครึ่งชั่วโมง ฮอดบ้านเขาเอา เพียงแค่เดี๋ยว
แดดฮ้องแอดแอด
เสียงเกียดอะ เกียดเลยโพสแอ๊กแอ๊กแอ๊กอะ
พวกจกยิง มันแค่เม็ดบักแตง
มันมืด บ่ได้แผ่นต้องไปพี่น้องเบิ่งทางอื่นดอกพี่น้องมันมืด
มันคือ
อันนี้มันมีสมัยตั้งแต่เราเกิดมาก็เห็นเลยเนาะแต่ว่าตะกี้เป็นซองกระดาษเนาะ M16 นี่แหละยี่ห้อนี้เลย เนี่ย เกิดมาก็พอเว้ย เฒ่าแล้วก็ยังพออีก <laughs> เอ้ยมันอยู่ยงคงกระพันอีหลีบ่ แตงโมนี่ ธุรกิจมัน บ่มีว่าสิ ล้าสมัยแล้วหายไปบ่แม่นเด้
อ่า อ่าดีหนูอ่ะ
แต่แม่น
อันฝนตก
อันแนวจังหนึ่งหายไปเลยเด้นี่อันนี้เกิดมากับพ่อโลดเนาะ โอ้มันอย่างอัน สุดยอดเลย
มันแค่มีบักแตงเออ
มันตกตะกี้มันเป็นซองกระดาษเนาะ ยี่ห้อ M16 เม็ดเมล็ดแตงโม M16 เม็ดบักอื้อแซ่บกว่านี้แต่ว่ามันคือบ่มีขายหลายขึ้นว่ะอันนี้มันทั่ว เรื่องบักอื้อมันกว่านี้เด้
ไฟใส่หัวเขาบอกมา ไฟนี่มันออกบ่
อ๋อ
เอาแต่ล่าง
ออกตัวมันน่ะข่อยสาดไฟอยู่ แต่พี่น้อง เห็นปะ เห็นแล้วแบบ
ฮะ มันจะฝนตกกันแล้ว
พี่น้อง ครับ มันมืดพี่น้อง <laughs> ไฟส่อง มืดแฮง อยากให้พี่น้องเบิ่งวิวรอบๆ ก็บ่เห็นดอก มันมืด โอเค
เวลาเจ้าไปปิดน้ำแล้วก็เอาไปวางไว้
ไหน
อันนั้นน่ะถือไปนำ แล้วจะไปว่าอัน
บ่ มันก็ออกไปเรื่อยนะ ย่างไปจะกระสอบเห็น ไอ้อันไฟฉายโทรศัพท์นี่ แง่งข้อยก็เอาท่อลงแล้วก็แล้ว
เปียกเหมือนกันแต่ว่า
นี่เปียก
ฝนน่ะมันสิเซามาเนาะ
โอเคพี่น้อง ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศสองตายายอยู่สวนไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิปิดน้ำสิเดินทางกลับแล้ว ฝนก็รินปอแปะแปะอีก คือสิบ่ท่วมดอกติบัดนี้ ออกแน่อยู่ โอเค ฝากพี่น้องกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่อง Samai Channel หรือสวนสมัยก็ได้พี่น้อง พิมพ์จั่งใดก็ขึ้นเบิดนั่นล่ะ ทางยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้แหน่ ซับสไครบ์ให้แหน่ ค่ะ พี่น้องเฮาได้เห็น ได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งหลายๆ รูปแบบนะ โอเค
นั่งแค่ยัง
มื้อนี้ขอปิดคลิปภาพบรรยากาศเฝ้าสวนยามแลงยามคืนนะพี่น้อง
กำลังมัน
ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีเด้อยาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอเคพี่น้อง
เออ เดี๋ยวกูเบิ่ง โอ้ย สวัสดี